มาฮอดบ้านแล้วจ้า หาปลากับลูกกับไปหน่อยเมื่อยจ้าสิมากินก๋วยเตี๋ยวจ้า ส่วนพ่อกับลูกก็กินแล้วล่ะจ้า มีแคบหมูและกา มีผักเนาะจ้า ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฮ้อนๆมาซดนำกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวอันฮ้อนๆนำกันเด้อจ้า เพ้นไก่หน่อยมาแตะห้วย เสร็จเรียบร้อยส่วนสองพ่อลูกก็กินแล้วเด้อจ้า เพ้นก็ได้ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีแคบหมูแล้วก็มีผักแก้มน้อยนึงค่ะ อันนี้เพ้นก็ปรุงแล้วสิบ่ค่อยมักกินเผ็ดปานใดดอกจ้า ใส่ใส่กะลงไปแล้วล่ะน้อยนึงแล้วล่ะพริกอะ อู้สีเป็นตาแซ่บคัก แคบหมูกรอบๆจ้า เส้นเฮาอั่นซื้อมาจั่งซี้มันก็สิมักติดกันน่ะจ้า อืม เส้นติดกัน เป็นตาแซ่บบ่จ้า มากินนำเพ็ญเด้อจ้า พอดีเฮาก็ไปห้วยมาไปหาปลามาเนาะจ้า ไปพ้อปลาขอนอยู่หม้องหนึ่งค่ะ พ้อปลาขอนแล้วก็เพิ่นก็เลยเอามาปล่อยอยู่ห้วยนำน่ะจ้า ไปหาบักหอยเชอรี่มากินนำ อืมแซ่บอยู่ อันนี้ก็ผักโหระพา เวลาเราซื้อมากินอยู่บ้านนี่เส้นมันก็จะมักเป็นก้อน มักเส้นเป็นก้อนจับกันเนาะมันก็จะกินยาก อากาศมื้อนี้ก็ลมลมจ้า ลมคักลมแน่ มาแล้วก็หิวข้าว ขึ้นจากขี้ตมมา อาบน้ำแล้วพากันหิวข้าวแรง พ่อกับลูกก็พากันกินก่อน อืม ผักมันถือกันความร้อนอยู่ในถุงอั่น เวลาเราไปซื้อมามันก็เลย อั่น อันนี้ ขาดแต่อั่นกะปิ กะปิกับพริกสดน่ะจ้า แต่ว่ากินเผ็ดหลายก็แสบท้องเนาะ เพิ่นก็เลยใส่แต่พริกที่เขาอั่นเอามาให้ กากหมูก็กรอบกรอบ ข้าวเที่ยงเรากินส่ำนี้ก็อิ่มแล้วจ้ากินหลายบ่ได้กินหลายก็น้ำหนักขึ้นขึ้นเอาขึ้นเอา อืมแมงวัน แมงวันหลายหลาย เพิ่นใส่แคบหมูให้หลายหลายหลาย แคบหมูใส่อยู่ในถ้วย แคบหมูนี่สิบบาทจ้า ได้หลายเติบอยู่ ทอดใหม่ๆอยู่ก็หอมหอม อืมแมงวัน เพิ่นก็มานั่งกินอยู่เถียงนาพี้ล่ะจ้าเถียงนาอยู่เลาะไร่นาพี้ล่ะ บรรยากาศมันจั่งดีแต่ว่าลมลมลมเด้จ้า กินข้าวอั่น เที่ยงบ่ายสอง ก๋วยเตี๋ยวร้านที่เพิ่นซื้อนี่แซ่บแซ่บ กากหมูเพิ่นก็ทอดใหม่ๆทอดเองใหม่ๆเลย ถ้วยหนึ่งสามสิบห้าบาทจ้ะ นี่สามสิบสามสิบห้าบาท มื้อนี้พากันหาปลามาแล้ว เมื่อยแฮง ได้ก๋วยเตี๋ยวคนละถ้วยแล้วเลยจ้ะ <laughs> พ่อกับลูกอยากหลายพากันกินก่อน โอ้ยแมงวันหลาย อืมแมงวัน หมดถ้วยแล้วจ้าแซ่บคัก อืมแมงวันมาตอมหลายคัก คำสุดท้ายจ้าบัดนี้ จ้าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเพิ่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวเฮาเด้อจ้า ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า